ยังไม่ต่อไฟให้
อ๋อ
ครับ ทางกสทชยังไม่มอบ ห้องนี้ให้
ครับก็คือ เพิ่งสร้างเสร็จ
ครับ
เพิ่งสร้างเสร็จ
เพิ่งสร้างเสร็จ
ห้องที่น้ำมานี่คือเราก็ได้ทำการเตรียมการไว้ล่วงหน้าก็เลยป้องกันห้องนี้ไม่ให้รับความเสียหายได้ครับ
ครับ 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 ครับ
มาก็คือว่ายังมีของนักเรียนที่ว่ายัง
ค่ะพอดีเอาชั้นวางไว้ข้างล่าง
อ๋อ
ตอนนี้กลับมา รายงานว่าน้ำท่วม
อ๋อครับผมคุณครูน้ำมันเคยท่วมแบบนี้ไหม
พอดีเพิ่งย้ายมาค่ะแต่ว่าได้ยินข่าวว่าปี54ค่ะท่วมหนัก
ปี54ท่วมหนัก
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่คุณครูย้ายมาที่นี่ก็เพิ่งจะเจอ
เพิ่งจะเจอค่ะเป็นปีที่2นะคะเพิ่งย้ายมาปีที่2
ครับผม
ก็
ครับผมในส่วนของเทศบาลตำบลตลาดแล้งตอนนี้ท่านนายกดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องของน้ำท่วมลักษณะไหนครับผม
ตอนนี้กำลังให้แมคโครนะครับ เปิด ทางน้ำอยู่นะครับแล้วก็มีนำกระสอบทรายนำทรายมาช่วยในโรงเรียน นะครับก็พี่น้องประชาชนทั้งหมดช่วยกันเนาะ
ครับผม
ครับทางเทศบาลก็พนักงานเจ้าหน้าที่บางส่วนมาช่วย
ครับ
ตอนนี้กำลังเปิดทางน้ำเพื่อระบายน้ำ ให้มันไปสะดวกอยู่นะครับ2 วันแล้วที่เปิดทางน้ำมานะครับเมื่อวานนี้กับวันนี้
ครับแล้วในเขตตำบลตลาดแล้งเรามีได้รับความเสียหายหลายหมู่บ้านไหมครับ
ก็ถนนหนทางขาดหลายหมู่บ้านอยู่ครับแต่น้ำเข้าหมู่บ้านยังไม่มีตอนนี้
พื้นที่การเกษตรนี่เสียหายเยอะไหมครับผม
ทางผู้ใหญ่บ้านรายงานว่าเยอะอยู่ครับหลายพันไร่อยู่นะเพราะว่าเป็นอ้อยมัน
ครับ
ข้าวนาข้าวส่วนมากนาข้าวเป็นข้าวมะลิอาจจะเสียหายเยอะครับ
ครับ ครับพื้นที่ตรงนี้ปกตินี่เราทำอะไรบ้างครับ
อ๋อตรงนี้นะครับจะปลูก ผักนะครับแล้วก็เลี้ยงปลา เป็นบ่อปลากระจกแล้วก็บ่อ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะมันเริ่มมาตั้งแต่ 2 ทุ่มเขาบอกมา น้ำจะเริ่มมาแล้ว แล้วพอเช้าปุ๊บมันก็ขึ้นมาเต็มเลย
ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรขนาดมันขนาดไหนแล้ว
อ๋อก็จะเป็นนะครับปลาดุกปลานิล
ครับ
เพียนนะครับ แล้วก็ จะมีปลาบึกด้วย ครับ ก็ปลาหมอ ครับเต็มเลย
เราได้ กั้นไว้ไหมหรือว่าน่าจะ ออกหมดแล้ว
ก็น่าจะออกหมดแล้วละครับไม่ได้กั้นไว้เลย
อ๋อ
<laughs> เพราะว่า
ครับ การดำเนินการนี่ ดำเนินการลักษณะไหนบ้างครับผมตอนนี้
คือตอนนี้เนี่ย เรา กั้นน้ำไม่ให้เข้าอาคารเรียนนะครับแต่ว่าน้ำในสนามเนี่ยเราก็ค่อยให้มันไหล ไปลำห้วยขุนบุลิงแล้วก็ลำห้วยขุนบุลิงเนี่ยเราก็จะเปิดทางน้ำโดยกำจัดวัชพืชนำแมคโครมา เอา ผักตบชวาอะไรออกจากเพื่อให้น้ำมันไหลเร็วขึ้น
ครับผมแล้วในส่วนของ บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายนี่มีได้รับรายงานมากน้อยขนาดไหนครับผม
บ้านเรือนนี่มีน้อยครับก็จะมี บ้านเรือนตาม ลำห้วยขุนบุลิงของไผ่งามที่ติดน้ำครับ
อ๋อครับเดี๋ยวนะ
นี่ตอนนี้เรากำลังสำรวจนะครับเพื่อประมาณการว่ามันจะเสียหายกี่ไร่นะครับแต่ว่าถ้า จะรายงานไปก่อนเพื่อประกาศภัยครับทีนี้ประกาศภัยแล้วเราจึงจะสำรวจที่มันเสียหายจริงๆนะครับเพราะว่า ไร่นาบางที่เนี่ยมันอาจจะท่วมวันสองวัน ถึง3 วันเนี่ยมันอาจจะไม่เสียหายมาก
ครับต้องดูความเสียหายอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
นะครับ